ชิบหาย เหี้ยดีนะ ใครยังไม่ออก แต่เสื้อลุงแม็กใส่สบายจริงยอมรับเลยว่า ตัวนี้ใส่สบายมากครับ เพราะว่าผมตอนแรกอะผมไม่รู้ไซส์ว่าจะทำไซส์แบบไหน คือเสื้อ เจ เค สีดำอะไอตัวไอเสื้อ เจ เค สีดำอะครับคือผมอะว่าจะทำใหม่อยู่รี restore ใหม่เพราะว่า มันต้องเป็นแบบนี้เว้ยแบบแบบลุงแม็กอะเพราะว่ามัน มันเป็น oversize จริงๆไอตัวนั้นอะมันมัน oversize ก็จริงครับแต่มันสั้นเห็นปะแม่งโคตรสั้นอะใครที่ได้ไปแล้วคุณจะรู้ว่าแม่งโคตรสั้นสั้นจริง คือแม่งสั้นมากอะ น่าไม่มีใครติดคุกแล้วปะ
ลุงครับประเทศจะเปิดตอบประชาชนช่วงไหนค้าบ
โหไม่รู้เลยวะ ไม่รู้เลยอะ ต้องถามแอดมินอะ ก็ผมแบบน่าจะมาแล้วนะไอเสื้อ เจ เค อะ แบบ ผมว่าจะรอบหน้าเอาเป็น P ดีกว่าเอ้ยรอบหน้าผมว่าผมไม่เอาเป็น P ดีกว่าผมไม่อยากให้คนอื่นรอนานว่ะรอเป็นเดือนอะ ผมเปลี่ยนดีกว่า ทำไปสักสามร้อยตัวสี่ร้อยตัวแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ให้มันแรๆไปดีกว่า ไม่อยากให้รอนานรอเป็นเดือนทีทีรอเป็นเดือน เฮ้ยอย่าเข้าไปนะไอ้สัตว์โอ้โหชิบหายแล้วเอาหัวแดงไป จะมาทำฟ้า ถ้ามันพูดได้ ไอ้เซิร์กเนี่ย ไอ้แจ็คมึงทำอะไรสวิตเดอร์โดนยึดอีกแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะ ไม่ถึงสองชั่วโมงนะแจ็ค
พี่อย่าเถียงครับถ้ามันจะเบื่อผมเบื่อแล้ว
ใช่เหรอ ทำไมวะ ตามรถก่อน
อยากกินหมูกระทะ
ตำรวจมันจ้องอยู่แล้วไอ้เหี้ยพวกเนี้ยดูก็รู้แล้ว ว่าเหี้ยอะไรวะเนี้ย
เถียงไปก็เท่านั้นนะครับเถียงไปก็ยึดอยู่ดีผมเลยไม่เถียงด้วย
ไม่มันจ้องอยู่แล้ว
น่าเบื่อ
มึงไม่รู้เหรอว่ามันจ้องอ่ะ ถ้ามันรู้ว่าเป็นเรามันจะยึดง่ายเว้ย
จ้องผมก็ไม่เล่นดีกว่าถ้างั้นนะเล่นไปก็น่ามานั่งระแวงเพื่ออะไรนี่มันพื้นที่ของพวกผมด้วยนะเนี่ย
ตรงไหน
ต้องมานั่งระแวงเหรอ
เออ เจ้าอ่ะคนเจ้าอ่ะ
พูดตอนผมแบบผมแทงไปแล้วอ่ะเหมือนเหมือนไม่เหมือนเล่มแรกเลย
อ๋อก็คือมึงแทงไปแล้วปุ๊บแล้วค่อยพูดเตือน
พูดเสร็จยิงปุ๊บลงมาล็อกแม่งอยู่ข้างบนบ้านไอ้แซฟอ่ะมันบอกว่าผมอยู่ข้างหน้าคุณนะครับหน้าเฮียอะไรอยู่ข้างบนไอ้สัตว์
เออ มึงได้ใส่หน้ากากตอนแทงป่ะเหมือนกูเห็นเห็นคนใส่หน้ากากแทงคนหนึ่งอ่ะใช่ใช่มุมนั้นป่ะ ไอ้มุมข้างบ้านมันอ่ะไอ้ตรงก้อนหินป่ะที่มึงแทงอ่ะ เหรอ มึงยังอยู่ป่ะวะ
ใช่ใช่ครับ
น่าจะใช่อันเดียวกัน ไม่จริงๆยึดอาวุธมันต้องมีรูปถ่ายนะเว้ย ไอ้เลิกไอ้เหี้ยต่อหน้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยควรควรเอาออกไปได้แล้วนะ
หล่อแค่ไหน
ควรเป็นรูปถ่ายอ่ะ
ทำให้ได้ครับโดนยึดไปแล้ว ไม่วงเคอร์ฟิวก็ปิดแล้วผมก็แบบเอ้ยเหี้ยตำรวจไม่อยู่นี่หว่าก็เลยไล่ไล่แทงแม่ง ไล่แทง
มีมีพี่นี่ไปไหนพี่เปา
เนี่ยเคสอุ้มเหลือสามสิบเจ็ดนาที
ไม่ได้ไปไหนเล่นต่อดิ
พี่เปาอุ้มหน่อยได้ปะ
ของพี่เลยเนี่ยอันนี้ของพี่ผมให้พี่เลยเคสนี้อ่ะ
ไม่ไม่เอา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 
ไอ้พี่ไม่ได้
พี่โชคพี่โชคพี่โชคครับมานี่หน่อยครับพี่โชคครับขอคุยด้วย
แจ็คโดนยึดอาวุธ
อ้าวทำไมลุง
พี่เปามานี่พี่พี่ไปไหนพี่มานี่
อะไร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 
นี่พี่ยังเหลืออีกงานนึงนี่ไง
อะไร
นี่ไง
ลองดูพี่เกมไม่เป็นไร ชิว
เดี๋ยวนั่งด้วยเดี๋ยวนั่งด้วยนั่งด้วย
มึงเอารถไปรถมึงไปก็ได้เตะให้พี่เปาอุ้มอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ไอ้บอยพี่พี่ติดพี่ติดคุกมาแล้วว่าต้องให้ต้องต้องให้ยังไงต้องมีคนอุ้มไปป่ะหรือว่าไง
พี่เหลือกี่นาทีครับ
เมื่อกี้มันโชว์สิบสี่นาที
ฮะ
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่นาทีก็นี่ไงครับรอ
เหลือสักสองสามนาที
สองสามนาทีพี่บอกอุ้มไหม
อุ้ม เปล่า
ได้ครับได้
พี่เปาว่าไหร่จอจะมาพี่มันจะมาจริงปะ
กี่เฮิร์ตครับ
ไอ้ห้าร้อยกว่า
ยังเป็นข่าวลืออยู่เลยครับลุง
เหรอ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างอ่ะพี่
มีอะไรใหม่ๆเหรอ
อืม
อืม ยังอ่ะต้องรอเจ็ดสิบสามอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ครับรอ
ร้านพี่มีพวก P พี เอส ห้าปะ
พี เอส ไฟว์ เหรอ
เออ
เออไม่มีครับ คุณจะเอาเหรอ
ไม่พี่ก็ ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จะซื้อมาเล่นอะไรแต่อยากมีเฉย
โอเคลุง
แต่รอฟีฟ่าก่อนก็ได้พี่ฟีฟ่ายี่สิบสามป่ะหรือยี่สิบสองนี่แหละ
ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสองออกแล้ว
ฝากฝากพี่หาเครื่องหนึ่งแต่ยังไม่เอานะพี่ยังไม่เอายังไม่เอา
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับก็ซื้อก็ซื้อได้เลยสองหมื่นหกประมาณเนี้ย
ได้
ได้ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เอามาเล่นอะไรพี่
ไม่ต้องเล่นของพี่ก็มีค้าขายไปแล้วใช่ครับให้ให้ให้น้องไปแล้ว
พี เอส สี่ ผมผมมีเนี่ยผมวางไว้สองเครื่องอ่ะพี่ พี่รู้ป่ะตอนที่ผมซื้อมาเครื่องหนึ่งผมคิดว่าเครื่องผมมีปัญหานะผมก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่คือผมไปเล่นจอทอทัศน์อ่ะจอใหญ่ๆอ่ะแล้วมันกระตุกพี่
อ่าฮะ
อ่าแต่ผมคิดว่าแม่งเครื่องแม่งมีปัญหาเพราะมันนานแล้ว สุดท้ายไม่มีปัญหาพี่ คือจอมันใหญ่ไปแม่งเลยกระตุก
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเพราะอ่ะ
ก็เลยไม่เล่นอีกเลยปะ
อืมไม่ผมเล่นผมชอบเล่นฟีฟ่าพี่แต่ว่า มันมันไม่ได้ไอดอลไงผมก็เลยเลิกเล่น
อ๋อเดี๋ยวรอยี่สิบสามก็ได้
ลุงผมไม่มีอารมณ์เล่นแล้วผมขอไปกันนะครับ
เออพักก่อนก็ได้
แบบนี้
มันโดนยึดอาวุธ
เอาเหรอ
อืม
อันนี้เพิ่งวันนี้เพิ่งไปตีโดนยึดอะไรอ่ะ
ไปตีสวิปเบดมาวันนี้เองพี่
ก็วันนี้เพิ่งไปตีด้วยกันมา
ก็อันนั้นแหละครับพี่
โอ้โห แล้วหมดกับพี่
สามวันก่อน
แล้วซื้อของกับพี่ไปเป็นล้านอ่ะ
เฮีย
สามวันสามวัน
ซื้อซื้อเยอะซื้อเยอะแจ็คซื้อเป็นล้านนะวันเนี้ยซื้อซื้อกับพี่อ่ะเกือบสองล้านมั้ง
ร้านหนึ่งไม่มีใช่ไหมพี่ไปร้านสอง
โอ้ลุง
อันนี้พี่หัวเราะปะเนี่ยพี่คือพี่ให้เกียรติปะเนี่ยพี่พลพี่ทำอย่างเงี้ยพี่เปาพี่
ฮะไม่แล้วลุงแล้วลุงไปดูกูไงแล้วแบบจังหวะที่กูโดนทั้งนั้นเลยไงลุงหัวเราะกากไง
พี่โดนห่อกี่รอบอะพี่
ไม่รู้ว่าสามสี่รอบมั้งโดนอยู่คนเดียว
ว่างๆเดี๋ยวผมไปหานะพี่
ได้เลยครับพี่ไปหาก็ได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเข้าไปหาดีกว่าไปขับรถเล่นไปหากินข้าวด้วย
หาตัวเล็กเหรอหาลูกดิ
ใช่ใช่ใช่หาตัวเล็ก
ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้ออกไปไหนพี่ไม่ต้องกลัวโควิดผมเคลียร์
มาดิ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 กินข้าวกันได้ครับ
ได้ แต่แต่ร้านพี่อะคนเยอะผมว่าต้องกลัวแล้วไปร้านพี่
ถ้ามาบางมาบาบางพัดดิ
ที่ไหนอะ
สาขาใหม่
สาขาใหม่
อ๋อสาขาใหม่
พี่อยู่สาขาใหม่เหรอ
ก็ถ้าที่เปิดวันที่ยี่สิบห้าเนี้ยถ้าหลังวันที่ยี่สิบห้านี้พี่ไปบ่อยมาก
เอาเหรอ
สาขาบางพัดอะ
คนเยอะป่ะพี่ไปเข้าไปแม่งคนเยอะ เอฟ ซี ที่นู่นนี่นั่นเนี่ยคนเยอะจัด
โอ้ไม่มีหรอก
ไปบ้านพี่ดีกว่าง่ายๆดีกว่า
ก็เดี๋ยวผมบอกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
อยู่มันอยู่ใกล้ไปป่ะพี่มันอยู่แถวไหนอะบางพัดอะ
บางพัดเหรอพระรามเจ็ดพระรามเจ็ด
อ๋อพระรามเจ็ด
ใช่ใช่อ๋อถ้ามาจากถ้ามาจากบ้านเอสก็ก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าไง
อ๋อเอาเหรอ
เออแถวนั้นอะ
เฮ้ยมันใกล้มันใกล้กับรามอินทราปะแถวบ้านผมอะ
ใกล้กว่าเยอะ
ไปไกลก็สบายอะดิผมเวลาผมสั่งของก็สั่งด่วนไปงั้นผมสั่งของใช่ป่ะงั้นผมไปเอาเอาแก๊ปอะไปรออยู่นู่นเลยก็สั่งมาเลยถ้ากันอะ
ใช่ เออ
เอองั้นก็สบายนะผมซื้อของแบบนี้ประจำที่เวลาซื้ออะไรด่วนๆก็แบบเอานี้มาเลย
อ๋อชอบเอาชอบเอาแก๊ปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะมันได้ทันทีใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วน้ำมูฟอย่างเงี้ยก็เอามาเลยพี่ไม่ต้องส่ง
ก็ใจร้อนแต่เราอะเราคนใจร้อนอะ อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวหาอะไรที่มันแบบอัปเดตอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวดูเก้าอี้คอมอะพี่โต๊ะคอมอะไรโต๊ะคอม
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่คือเครื่องเครื่องหนึ่งของผมมันมันไม่ได้เล่นไงพี่ของแต้วอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออยังไม่มีโต๊ะคอมไงพี่เดี๋ยวดูก่อน
เอาแบบที่มันเหมือนเครื่องบินน่ะลุง
โต๊ะคอมอะนะ
ที่มันโยกได้
เดี๋ยวใกล้
ไม่ไม่ก็เอาแบบประมาณสามสี่แสนอะที่มันเป็น
โอ้โห
โค้งๆอะ
โอ้ย
ของ Acer อะที่เป็นโค้งๆแล้วจอมันห้อยลงมาแล้ว
ใช่ใช่อันนั้นแหละที่ผมพูดถึงอะอันนั้นแหละ
สั่งพี่ได้เหรอ
ก็หาได้นะ
เฮีย
เคยมันมีมันมีมันเคยมีคนจะให้ demo มาลงที่ร้านพี่เหมือนกันแต่พี่
เหรอ
ไม่มีไม่มีที่วางใช่ใช่ประมาณสี่แสน
พี่ถ้าพี่เอามาวางเดี๋ยวผมไปลองก่อนถ้าอย่างนั้นอะ
มันดีอะพี่เปาแบบนั้นอะพี่
มันก็ ไม่
ถือถือว่าสุดเหรอกับการเล่นเกมอะ
โชว์โชว์มากกว่านะ
อยากได้แบบไอ้ที่มันนอนน่ะเป็นเตียงนอนมากกว่านะพี่
เตียงเราไม่ work หรอกมันเป็นแนวแบบ ไม่ไม่ work ไม่ work เพราะมัน มันเข้ากันยาก
อืม
ใช่ครับหาแบบแยกๆมาแล้วประกอบกันดีๆดีกว่า
อ้าวแล้วไอ้ตัวนั้นมันนอนไม่ได้อะพี่ที่พี่พูดถึงเมื่อกี้
ตัวไหน นอนนอนไม่ได้นอนไม่ได้เพราะมันห้อยจอลงมาไง
แล้วตอนนี้มันจะมีอะไรใหม่ๆอัปเดตไหมพี่พวกแบบการ์ดจงการ์ดจออะไรประมาณเนี้ย
การ์ดจอการ์ดจอสี่พันซีรีส์น่าจะภายใน ภายใน พี่ว่าน่าจะปีหน้านะ
โอ้โหแต่ของผมมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วไงพี่แม่งเต็มสุดไปหมดแล้วนะ
สี่พันซีรีส์ สุดแล้วเอาอะไรอีกสุดแล้วสุดแล้ว
ก็เลยแบบ ไม่มีอะไรที่แบบว่า
คือคือของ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 ลุงมันเป็นห้าเก้าห้าศูนย์
นี่เลยอะ
เอ็กซ์ ถ้าจะอัปเกรดก็ต้องรอประมาณพวกแบบ
ลงทุนทำคอมฝังเพชรไปเลยอ่ะ
เจ็ดพันซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วไอ้คอมแบบแบบแบบเคสแบบผมมีคนเอาไปเยอะไหมพี่
ต้องรอ เยอะ
ใช่หรอ
ก็ทุกครั้งที่ผมไลฟ์ผมจะบอกเลยเครื่องนี้เคสนี้แบบของรีเบิร์เลยครับ
เอาหรอ
ผมพูดยัน setting ในเกมอ่ะ
แบบ
ที่ลุงที่ลุง
แล้วน้ำอ่ะพี่น้ำข้างล่างเขาเขาได้สั่งเหมือนผมปะ
สั่งสั่งสั่งมีคนบอกเอาแบบรีเบิร์ก็มีเยอะ
โอ้ย เฮีย
ใช่ใช่ใช่
เอาแบบสเปคเดียวกันเลยแล้วพี่แต่แม่งสวยนะสำหรับผมคือเครื่องเนี้ยสวยที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผมแบบมีเคสมาหรือว่าผมดูเคสอื่นอ่ะผมมองว่าอันนี้มันดู
ไม่มัน ใช่เหรอ
ใช่พี่ผมรู้สึกว่ามันมันสวยอ่ะมันไม่ได้ใหญ่เกินไปอ่ะ
เออเป็นตัวขายดีใช่ใช่
มันดูแบบเออมันดูแบบ ดูแบบ น้อยๆแต่ว่า
ก็มีคนอ่ะมีคน
แน่นนะพี่
มีคนก๊อปรูปประมาณห้าเครื่องแล้วบางที่เป็นอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตั้งแต่แบบประกอบให้ประกอบให้ลุงมาก็มีคนสั่งแบบนี้ประมาณห้าเครื่องละ
อ๋อ พี่เห็นเครื่องเก่าว่าแม่งใหญ่เกะกะพี่เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นละ
พอมันวางกันจริงๆแล้วมันใหญ่จนแบบเกะกะพี่
อืม
แล้วเครื่องเล็กมันสวยอะมันปรับสีได้แบบว่าเนี่ยผมนั่งดูทุกวันเลยนะแม่ง
เกะกะ
สวยอะ
ใช่เหรอ
เออ ผมเปลี่ยนสีเล่นประจำพี่ แต่ว่างบน้อยๆมันก็สามารถทำได้ใช่ไหมพี่แบบเคสแบบเนี้ย
ทำได้ถ้าเน้นถ้าถ้าเคสอ่ะมันทำได้แต่ว่าถ้า
หรือว่า อ๋อแบบว่าน้ำอ่ะน้ำด้านล่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือถ้าน้ำอย่างนั้นนะมันก็ มีห้าหกหมื่นอ่ะเฉพาะเฉพาะชุดน้ำอ่ะมันแพงมากใช่
โอ้โห มีคนถามว่าการ์ดจอราคาลงไหมพี่
เอ่อมีคนถามว่าการ์ดจอราคาลงไหมบอกเลยว่าน่าจะนิ่งที่สุดแล้วครับเพราะว่าราคามันใกล้เคียงกับที่ ราคาเปิดตัวแล้วครับต่างกันประมาณสักสิบสิบเปอร์เซ็นต์ครับครับ
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้ราคาไอการ์ดจอที่ผมใช้อยู่อะราคาเท่าไหร่พี่
เอ่อสามศูนย์เก้าศูนย์ตอนนี้ราคามาสัก ที่ไม่ชัวร์ว่ะห้าหกสิบประมาณนี้ครับ
ห้าหกเจ็ดใช่ไหมพี่
ห้าหกห้าประมาณห้าหมื่นหกหมื่นประมาณนี้คร่าวๆนะ
ไม่เอง ไม่เองอะโดนคน
จะมีส่วนกว่านี้ไงคือสามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ไง
พี่เบาเดี๋ยวรอบหน้าผมขอเคสน้ำได้ไหม
ฮะ ครับ ยังไงครับ
แบบเทน้ำใส่ไปอ่ะ
มันอันนั้นเป็น <coughs> อันนั้นมันเป็น mineral oil อ่ะมันเป็นน้ำมันอ่ะ
อ่านั่นแหละ อยากได้แบบนั้นสักเครื่องอ่ะ
มัน มัน มันเอาไว้โชว์ได้แต่มันไม่สามารถใช้งานได้จริง
เอ้าเหรอ
ได้ ใช่
โอ้โห
คือโชว์แป๊บๆอ่ะวันสองวันอ่ะได้แต่ถ้าเอาไปใช้แบบจริงจังจริงจังๆอ่ะไม่ได้
เอาเหรอพี่เล่นแบบเล่นเกมแบบปกติไม่ได้เลย
ถูกถูกถูกไม่ได้เลย
โอ้
ใช่ก็มีคนเคยทำอยู่ไงก็เสียตังค์ไงทำอยู่
เอาเหรอโอ้โห
ใช้น้ำมันแทนเพราะมันไม่ได้ไฟฟ้าใช่ครับ
เสียดายจัด
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ work อะไร เอางี้เดี๋ยวทำเคสนี้ให้ เคสลุงแม็กอะ
อีกสักประมาณแต่รอรอใหม่ๆเลยพี่รอของผมมันไม่ไหวแล้วอะโอ้ยอีกนานอะพี่เป็นปีอะน่าจะอยู่ยาวปีสองปีอะ
ไม่มันต้องเป็นเคส mod ไงเป็นเคส mod ไงใช่
ได้ได้ปีสองปีอะพี่
นานเกิน อืม
ก็มันมันใช้ได้ยาวอะ ของผมมันได้กี่ปีอะมันโอ้โหมันยาวนะ
โอเค ใช่
นอกจากเครื่อง
นานนานนาน
stream อะเครื่อง stream ผมก็สุดแล้วอะไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องต้องทำแล้วอะ
ใช่เหรอแล้วไม่แล้ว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 ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นทักมาเลยว่ามีปัญหาไม่มีปัญหาเลยเหรอเงียบกริบเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยพี่มีแต่ตอนเนี้ยอย่างเดียวเลยคือ
เออ
Windows สิบเอ็ดแม่งลง
อ่า
auto ให้ผมย้อนไม่ได้ด้วยมันนานแล้ว
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ไว้เดี๋ยวรอให้เสือมาทำให้ก็ได้พี่ลง Windows ใหม่ แต่ไม่อยากลง Windows ใหม่พี่เพราะว่าโปรแกรมอะไรมันเซ็ตมาเรียบร้อยหมดแล้วไม่อยากแบบไอเนี่ยมันสามารถ
ได้ได้ มันมันน่ามันน่าจะ backward ได้นะน่าจะกลับไปได้พอย
back ไม่ได้พี่มันไกลแล้ว ผมลองทำทุกวิธีแล้วไม่ได้พี่
ใช่เหรอ อืม
แต่ตอนนี้มีอะไรนะทุกอย่างปกติผมใช้คอมแบบแม่งจะมีปัญหาแต่
มัน back ได้
ไอเครื่องไอเครื่องที่ผมซื้อมาที่อื่นอะมีปัญหาพี่
ได้คนของพี่เข้าไปอ่ะ เย็ดเย็ดอย่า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 
อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆแต่อันเนี้ย
อย่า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 
แต่อันเนี้ยผมเล่นมาไม่มีเลย
เออ อ่า
ไม่รู้เดททำไมเพราะว่าไปที่อื่นมาอันนี้พูดเลยนะพี่ผมไปทำที่อื่นมาการ์ดจอไอไอ
ไม่ อะ อืมอะอะ
Windows อ่ะไม่ลงให้ด้วย
อะ อะอืมอืมโอเคไม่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 เป็นไร
แต่ไม่บอกว่าที่ไหน
เออโอเคโอเค
แถวบ้านก็ได้
อ๋อโอโอเคโอเคปล่อยไว้ไม่เป็นไรหรอกอืม
เป็นดิพี่ผมทะเลาะกับมันตอนตอนซื้ออ่ะ
อ๋อโอเค อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เสียตังค์ไปต้องเยอะ
โอเคโอเคใจเย็นๆเนาะ โอเคอยู่กันแค่นี้ เบาได้เบา เรียกตีน อืม
<laughs> ก็มันเรื่องจริงอ่ะพี่ผมมาเคย
เออเรื่องจริงก็ยอมรับก็
ผมมาเคยมาบ่นใน stream แล้วรอบนึง
ก็ก็ไม่เถียงก็ไม่เถียงเออ แต่เรียกเรียกแขกไงนึกออกไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่โอเค
เออ เดี๋ยวนี้ตีนเยอะ
ก็เหรอพี่
ต้องระวังอืม
คนจ้องเหรอ
อืมรออะไรอ่ะ ตีนเยอะ
แล้วจะขยายสาขาเยอะไปเนี่ยพี่ในหงในห้างเงี้ยมีปะ
ก็ตั้งเป้าไว้ ตั้งเป้าไว้ปีปีหน้าต้องมีประมาณสิบครับ
สิบสาขา
ใช่ครับ
เฮีย
ปีหน้านะปีหน้านะ
มีห้างด้วยนะ
ในห้างคงไม่เปิดอ่ะน่าจะเปิดส
ขอสารยาด้วยไหมพื้นที่นึงอ่ะ
สารยามันก็อยู่แถวนั้นไงเดอะโฟร์ไงสายสี่ที่จะเปิดสิ้นเดือน
อ๋อไอ้
เออ
แล้วแล้วใกล้ยังอ่ะ
เออเดอะโฟร์เสร็จมิถุนายนครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
แป๊บเดียว อันเนี้ยสบายผมเลย
เอ้ยบอยบอยอุ้มให้พี่หน่อยบอยบอยอุ้มบอยอุ้มพี่หน่อยบอย
เปิดข้างบ้านผมไม่ได้เหรอพี่
ไอไอนะ
ข้างบ้านผมเวลามีอะไรก็จะมาซ่อมแบบซ่อมให้ผมคนเดียวเลยอะไรประมาณ
ก็เปิดเพื่อ S อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เปิดเพื่อ S อ่ะ
I have S เงี้ยเหรอ
ใช่ I have S
I have rebirth อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นล้านเลย
มันมีขายหุ้นไหมอะพี่ I have อ่ะอยากซื้อหุ้น I have อ่ะ
ใช่เหรอ
มีปะ
อนาอนาคตก็ไม่แน่
เอาจริงนะ ตีเอาป่ะตี
เอา
เอานะเอาจริงนะเนี่ย
ขอแค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี
ก็อย่างเงี้ยกูกูก็เปิดเองก็ได้ดิซื้อแฟรนไชส์พี่เปามาอย่างเงี้ยกูก็เปิดเองได้ปะ
เออ
ได้ได้
เฮ้ยอย่างงี้ก็เปิดเลยดีกว่า
เออเปิดที่สาขาเชียงรายเอาป่ะ
เอาดิตี
เอาป่ะ
รวยนะรวยเลย ไม่มึงหุ้นกับกูป่ะ
เออ
มีอยู่สามสิบบาท
เชียงรายอ่ะ
กูมีอยู่สามสิบบาทมึงมีเท่าไหร่
เอาไว้อ่ะเดี๋ยวขอขอถือคนเดียวเลยพี่เปา <laughs> เท่าสามสิบบาทเดี๋ยวเพิ่งคุยกันตอนนี้เลยขอถือคนเดียวเลย
อย่าทำเลยสัตว์กูกลัวรวยเฮีย กูกลัวขายดี สามสิบบาทที่ได้ได้ค่ายเนี่ยที่ร้านสายไฟอ่ะเคเบิลไทยอ่ะ
เฮ้ยอันจริงๆนะพี่เชียงรายไม่ค่อยมีร้านคอมที่แบบ
เออไม่มีจริง
แบบไอเนี่ย
ถ้าต้องไปต้องไปเชียงใหม่ครับอันนี้ซีเรียส
ต้องไปเชียงใหม่
ต้องไปเชียงใหม่
เพราะคนมันเยอะกว่า
เอาก็ได้ไม่เป็นไรเชียงใหม่เชียงรายเดินทางแป๊บเดียว
สองชั่วโมงปะ
น้องบอย thank you ครับฮะ
เปิดปะ
เออน่าทำนะแฟรนไชส์อ่ะเดี๋ยวผมอยากซื้อมากเลยอ่ะ มีคนที่ติดต่อพี่ซื้อปะ น่าจะ
เยอะเยอะเยอะแต่ไม่ปล่อยแต่แต่ไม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 ่ปล่อยให้เพราะว่ามันจะ แบบ
เดี๋ยวก็ไปเสียใช่ไหม
ใช่
คุณภาพมันตก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เปาดูแลเนาะ
เดี๋ยวน้องเริ่ม stream เลยแล้วไปเปิดร้าน เริ่ม stream ดูแล
ได้ครับ
ร้านไม่ดี
หัวเลยไอ้น้องเชี่ย
ได้ครับพี่ชายเอสไปพักแล้วเขาบอกไปแล้วครับเขาไม่ได้หนี ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าเขาไปพักกันแล้วนะเอสอ่ะเขาบอกแล้ว
อ้าว
อ๋อครับ
ใช่เขาพูดแล้วว่าเขาไปพักเขาก็บอกแล้วไงไอ้ควาย
take สอง
take สองเนี่ย take สองต่อ take สองต่อของพี่เปาอยู่
จัดเลยพี่
ไหนอ่ะ
ให้พี่เปาหน่อยดิ
ไปพี่เปาไป
ฮะ
ไปพี่เปาไป
ไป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 
ไม่ก็จะไปเริ่ม take สองเลยเอา take สองได้เลยอ่ะสามสิบเจ็ดนาที
เออน่าเปิดนะแต่ก็อย่างว่าแหละคือการเปิด
หมดเวลาคุกยังที
มันมันจะเสียมันจะเสียพี่เปาด้วย
ใช้ไปบ้างมือ อร่อยมาก
กระเป๋าเลขอะไรครับ อยู่อยู่ไหมครับฮัลโหล take สอง กระเป๋าเลขอ๋อแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เตะไปเทนหรือให้ชักไปเทนพี่เปาก็ได้
ทำไมนะ
ถีไป train ก็ได้ถี train พี่เปาหน่อย
โอเคเห็นยังพี่มีไทย
อะไรอ่ะ
สวย
ใช่เหรอ
ใช่
เออว่าแล้วแต่ไอแฮปจะให้ผมใส่ตรงไหนของเสื้อเนี่ยพี่
แล้วสูตรอ่ะสูตรอ่ะสูตรเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยทั้งทั้งทั้งลุงทั้งทั้ง
จะเอาตรงไหนอ่ะจะเอาตรงไหนแล้ว
ชักเลย ตรงไหนก็ได้
ไม่รู้ไงพี่ชอบ
ตรงไหนก็ได้
อะ
ตรงหน้าผาก
อ่ะได้จัดให้
โอเค
เฮ้ยไอไอไอ้ก๊อตไปคนทำสูตร
ครับพี่
ไอแฮปมาตรงหน้าผากนี่ได้ป่ะติดหน้าผากหัว
พี่จะ
เอาไป
ที่สูตรมันมี
ไม่ทำรอยสักได้ไหมเฮียสักบนหัวเลยเนี่ยเนี่ยตรงหน้าผากเนี่ย
มันทำได้เหรอพี่
อ๋อแล้วมันมันเป็น hood hood ไหนอะช้าง hood ไอซี
เปา
เอางี้ดีกว่าพี่จะติดไอแฮปไปตรงไหนเดี๋ยว
ไม่รู้
แบบไม่เหมือนใคร
มึงให้เขา
หรือยังไง
ทำออกแบบมาก็ได้ไป
แบบไม่เหมือนใครวะพี่
อืมอืม
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่